ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ ทุกคนค่ะ มื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาแต่งโตให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ แบ็คกราวด์ก็แบบรกรุงรังนะคะ พี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็บวงสรวงเจ้าภาพทางไกลต่างประเทศค่ะพี่น้องค่ะ เนื่องจากว่าเพิ่นได้ดีแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นบนไว้ เพิ่นก็สิให้แก้บนให้เนาะค่ะ มื้อนี้ก็ โอ้ย ใส่เครื่องประดับไม่รู้กี่ชุดแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ธีมสีทองค่ะ วันนี้ก็ใส่สีทอง เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกอยู่ เครื่องประดับก็ได้จ้ะ วันนี้เราก็ธีมสีทอง กับเครื่องประดับก็ตามใจฉันเลยค่ะพี่น้องค่ะ ก็เป็นครั้งแรกนะคะที่แบบว่าไลฟ์สดแต่งตัวจ้ะ อันนี้ก็ฮ้อนค่ะพี่น้องค่ะ ฮ้อนแฮง อันนี้ก็จะเป็นธีมสีทอง วันนี้เราก็หัดแต่งหน้าทำผมก็ยังไม่เนี้ยบเท่าไหร่นะคะ ก็ฝากติดตามนางรำตัวน้อยๆ ก็โตบ่น้อยปานใดดอกค่ะ ก็โตใหญ่เติบเนาะค่ะ ถ้าสิว่าโตน้อยก็คือสิขี้ตั๋วจ้ะ วันนี้เราก็หัดแต่งหน้าทำผมเอง ซึ่งแต่ก่อนเราก็จะใช้วิกผมนะคะ เพราะว่าเราไปตัดผมสั้นมา ผมเรายังไม่ยาวเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แต่เดี๋ยวนี้ผมก็เริ่มยาวแล้ว คิ้วเราก็ยังเขียนไม่เป็น ยังไม่เป๊ะไม่ปังนะคะ พี่น้องคะ ก็หัดไปเรื่อยๆ เนาะค่ะพี่น้องคะ จนกว่าจะเป๊ะ จนกว่าจะปัง เราก็ต้องพัฒนาฝีมือไปเรื่อยๆ ค่ะพี่น้องคะ แต่ว่าก็ฝากเป็นกำลังแรงใจเชียร์แหน่เด้อค่ะพี่น้องคะ สำหรับนางรำจำเป็นเนาะค่ะ ก็รำบ่เป็นปานใดดอกค่ะ แต่ว่าก็รำด้วยใจศรัทธาเนาะค่ะ แต่งตัวเองอะไรเองหมด ไม่ได้เข้าร้านนะคะ ก็คือบ่ได้เข้าร้านค่ะ นี่เข็มขัดก็เครื่องประดับหลักร้อยเด้อค่ะนี่ นี่เราก็ใส่ธีมสีทองทั้งเครื่องประดับ สีทองแล้วก็สีเงินเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็ฝากติดตามผลงานทางช่องยูทูบนี่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ก็สิลงให้พี่น้องได้รับชมรับเบิ่งเนาะค่ะ วันนี้ก็ อุ้ย หน้าอิ่มอวบมากค่ะ หน้าก็ใหญ่แฮงเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็ดีใจค่ะ ดีใจที่ในที่สุดเราก็ใส่เป็น จากที่เราใส่ไม่เป็นนะคะพี่น้องค่ะ ก็ฝากติดตามผลงานบายศรีงานรำนะคะพี่น้องคะ ก็มีเจ้าภาพทุกรอบ ก็กราบขอบพระคุณเจ้าภาพทุกเจ้าภาพนะคะ ที่ไว้วางใจ